สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Deeper Look เจาะลึกรอบโลก พอดแคสต์ที่จะพาคุณผู้ฟังมองทะลุพาดหัวข่าว ไปสู่ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนะครับ เนื้อหาในพอดแคสต์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูลและวิเคราะห์สถานการณ์ตามข่าวสารที่ปรากฏณวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำด้านการลงทุน หรือการตัดสินใจทางการเมืองใดๆ สถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา วันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับ ตรงกับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ทั่วโลกจับตาเมื่อเส้นตายกำแพงภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีผลบังคับใช้ ในที่สุดทำเนียบขาวก็ได้ประกาศอัตราภาษีใหม่สำหรับประเทศไทยโดยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราเดียวกับกัมพูชาและลดลงจากที่เคยคาดการณ์กันเอาไว้นะครับที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ข่าวนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องดีที่ไทยไม่ต้องเผชิญกับกำแพงภาษีที่สูงลิ่วแต่คำถามที่สำคัญกว่าคือการได้มาซึ่งอัตราใหม่นี้ไทยต้องแลกมาด้วยอะไรและเหตุใดการเจรจาของเราจึงถูกผูกโยงกับการยุติความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา Deeper Look ตอนนี้จะเจาะลึกไปที่เบื้องหลังของข้อตกลงนี้กันนะครับ ประเด็นแรกเป็นเรื่องของเบื้องหลังดีลการทูตสองมิตินะครับ การที่ไทยได้อัตราภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มาจากการเจรจาการค้าเพียงอย่างเดียว แต่เกิดขึ้นท่ามกลางแรงกดดันจากสหรัฐอเมริกาใน สอง มิติสำคัญ มิติที่หนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของมิติทางการค้า รัฐบาลไทยต้องเปิดเจรจาและเสนอเงื่อนไขที่สหรัฐอเมริกาพึงพอใจ ซึ่งเราจะลงรายละเอียดกันต่อไปนะครับ และมิติที่สองเป็นเรื่องของมิติความมั่นคง คือการยุติการสู้รบที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งประทุขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เข้ามามีบทบาทโดยตรง โดยต่อสายตรงถึงผู้นำของทั้งสองประเทศ และโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของเขาอย่างชัดเจนว่าหากไม่หยุดยิง ผมจะไม่ทำข้อตกลงทางการใดๆ กับทั้งไทยและกัมพูชา แรงกดดันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ข้อตกลงหยุดยิง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา และปูทางมาสู่ข้อตกลงด้านภาษีในที่สุดนะครับทีมงาน Deeper Look เจาะลึกรอบโลกมองประเด็นนี้ว่าการกระทำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่แค่การไกล่เกลี่ย แต่คือการสร้างอำนาจต่อรอง หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า leverage ทางการทูตอย่างชาญฉลาด เขาเชื่อมโยงประเด็นความมั่นคงในภูมิภาคเข้ากับผลประโยชน์ทางการค้าโดยตรง นี่คือกลยุทธ์ Art of the Deal ที่เป็นลายเซ็นของเขา โดยเปลี่ยนวิกฤตชายแดนให้กลายเป็นเครื่องมือบีบให้ทั้งไทยและกัมพูชาต้องเร่งเจรจาการค้าในเงื่อนไขที่สหรัฐอเมริกาเป็นผู้คุมเกม การดึงเรื่องความขัดแย้งเข้ามาทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถวางตัวเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และแสดงให้เห็นว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับสหรัฐอเมริกา นั้นผูกติดอยู่กับเสถียรภาพและความร่วมมือในภูมิภาคอย่างแยกไม่ออก แล้วไทยต้องแลกกับอะไรบ้าง นายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะหัวหน้าทีมเจรจา ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าข้อตกลงนี้เกี่ยวข้องกับสินค้านับหมื่นรายการที่ไทยจะต้องเปิดตลาดให้สหรัฐอเมริกา โดยไม่เก็บภาษีนำเข้า เพื่อแลกกับการที่สินค้าไทยจะถูกเก็บภาษีในอัตรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อส่งไปขายที่สหรัฐอเมริกา โดยสินค้าที่ไทยยอมเปิดตลาดให้สหรัฐอเมริกา แบ่งเป็น สาม ประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง สินค้าที่ไทยไม่ได้ผลิต นายพิชัยยกตัวอย่าง ลำไย โดยระบุว่าเขาไม่ปลูก เราเสนอไปรายการที่เขาไม่มี มันเลยดูเยอะเป็นหมื่นรายการ สอง สินค้าที่ไทยผลิตได้ แต่ไม่เพียงพอ เช่นข้าวโพด ซึ่งปัจจุบันไทยผลิตได้ ห้า ล้านตัน แต่มีความต้องการใช้ถึง สิบ ล้านตัน ข้อตกลงคือจะใช้ระบบโควต้า โดยผู้ประกอบการต้องซื้อผลผลิตจากเกษตรกรไทยให้หมดก่อน จากนั้นจึงซื้อจากประเทศเพื่อนบ้าน และส่วนที่เหลือจึงนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีต้นทุนถูกกว่า และ สาม สินค้าที่ไทยนำเข้าอยู่แล้ว ซึ่งการเปิดให้สหรัฐอเมริกาเข้ามา ก็เปรียบเสมือนการเพิ่มคู่แข่งทางการค้า จากเดิมมี สอง ราย ก็เพิ่มเป็น สาม ราย ซึ่งทางทีมงาน Deeper Look เจาะลึกรอบโลกมองประเด็นนี้ไว้ว่า หากมองให้ลึกลงไป การที่ไทยเกินดุลการค้าสหรัฐอเมริกาถึง สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นจุดที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใช้โจมตีมาตลอด การยอมเปิดตลาดสินค้านับหมื่นรายการ แม้หลายรายการจะเป็นเพียงเชิงสัญลักษณ์ แต่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าไทยยอมแลกเพื่อลดตัวเลขการขาดดุลของสหรัฐอเมริกา กลยุทธ์ของทีมเจรจาไทยที่เสนอรายการสินค้าที่สหรัฐอเมริกาไม่ได้ผลิต หรือสินค้าที่ไทยจำเป็นต้องนำเข้าอยู่แล้ว ถือเป็นการเดินเกมที่ชาญฉลาดเพื่อลดผลกระทบ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการยอมรับหลักการการค้าต่างตอบแทนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยปริยาย ซึ่งอาจจะกลายเป็นบรรทัดฐานในการเจรจาครั้งต่อๆไป ต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงผลกระทบรายสินค้าสำคัญนะครับ เริ่มต้นจากเนื้อหมูเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายกังวลนะครับ นายพิชัยยืนยันว่าหากจะเปิดจะเปิดในปริมาณที่ต่ำมากๆ อาจจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และต้องมีการตรวจสอบย้อนกลับไปยังฟาร์มต้นทางที่สหรัฐอเมริกาได้ ส่วนเครื่องในยืนยันว่าเราไม่เปิดเราไม่ยอม ปลานิลประเมินแล้วว่าเปิดได้โดยไม่มีปัญหา เพราะปลานิลจากสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่มาในรูปแบบของการแปรรูป และมีต้นทุนการผลิตและการขนส่งที่สูงกว่าไทย สิบถึงยี่สิบ เท่า ทำให้ไม่สามารถแข่งขันด้านราคากับปลานิลไทยได้ น้ำมันและก๊าซเดิมไทยนำเข้าน้ำมันอยู่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อตกลงนี้อาจทำให้ไทยหันไปซื้อจากสหรัฐอเมริกามากขึ้น ส่วนก๊าซธรรมชาติมีการเซ็นสัญญาซื้อ แอล เอ็น จี ล็อตแรกแล้ว หนึ่ง ล้านตัน จากที่นำเข้าทั้งหมด สิบห้า ล้านตัน ซึ่งจะเริ่มส่งมอบในปีหน้า และคาดว่าจะมีผลทำให้ค่าไฟถูก เครื่องบิน สายการบินแห่งชาติของไทย มีความต้องการซื้อเครื่องบินโบอิ้งจำนวนมากในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐอเมริกาต้องการขาย และไทยต้องการซื้ออยู่แล้ว ทางทีมงาน Deeper Look เจาะลึกรอบโลกมองประเด็นนี้ไว้ว่า ดีลนี้เผยให้เห็นภาพของผู้ที่ได้ และผู้ที่เสียผลประโยชน์อย่างชัดเจน ผู้ที่ได้ประโยชน์คือกลุ่มผู้นำเข้าวัตถุดิบราคาถูก เช่นโรงงานอาหารสัตว์ที่ได้ข้าวโพดราคาต่ำลง ผู้บริโภคที่อาจได้ซื้อสินค้านำเข้าบางอย่างถูกลง และอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ต้องพึ่งพาสินค้าจากสหรัฐอเมริกา เช่นการบิน ส่วนผู้ที่ต้องแบกรับผลกระทบคือเกษตรกรรายย่อย โดยเฉพาะผู้ปลูกข้าวโพดและผู้เลี้ยงสุกรที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น จากสินค้านำเข้าราคาถูก แม้รัฐบาลจะยืนยันว่ามีมาตรการโควต้าและการตรวจสอบที่เข้มงวด แต่ในระยะยาว แรงกดดันต่อราคาสินค้าเกษตรในประเทศ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อรักษาตลาดส่งออกขนาดใหญ่ของประเทศไว้ประเด็นต่อมาเป็นเรื่องของสินค้าสวมสิทธิ์และภาพรวมของอาเซียน ประเด็นที่สหรัฐอเมริกากังวลอย่างมากคือสินค้าสวมสิทธิ์ คือการที่สินค้าจากประเทศอื่น ถูกส่งมาที่ไทยเพื่อติดป้าย Made in Thailand แล้วส่งออกไปสหรัฐอเมริกาเพื่อเลี่ยงภาษี ขณะนี้ยังตกลงสัดส่วนการผลิตในไทยไม่ได้ แต่ต้องไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากตรวจพบจะถูกเก็บภาษีเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สหรัฐอเมริกาใช้ทั่วโลก เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียน อัตราภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของไทย เท่ากับอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และกัมพูชา แต่ยังสูงกว่าสิงคโปร์ที่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ และต่ำกว่าเวียดนามที่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลาวและเมียนมายังคงถูกเก็บในอัตราที่สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจสะท้อนว่าสหรัฐอเมริกามองว่าสองประเทศนี้มีความเสี่ยงเรื่องสินค้าสวมสิทธิ์สูงทางทีมงาน Deeper Look เจาะลึกรอบโลกมองประเด็นนี้ไว้ว่าการกำหนดอัตราภาษีที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับหลายประเทศในอาเซียนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาในการสร้างมาตรฐานภูมิภาค เพื่อป้องกันการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม และป้องกันไม่ให้ประเทศใดประเทศหนึ่ง กลายเป็นฐานในการหลบเลี่ยงภาษี การที่ลาวและเมียนมาถูกเก็บภาษีสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกากำลังจับตาดูห่วงโซ่อุปทานที่อาจเชื่อมโยงกับจีนอย่างใกล้ชิด และไทยเองก็มีโจทย์ใหญ่ที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสินค้าที่ส่งออกไปนั้นผลิตในไทยจริง เพื่อหลีกเลี่ยงชะตากรรมเดียวกัน โดยสรุปการได้มาซึ่งอัตราภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของการเจรจาที่ซับซ้อน ซึ่งไทยต้องใช้ทั้งการทูตด้านความมั่นคง และการเปิดตลาดสินค้าบางรายการเข้าแลก โดยรัฐบาลเชื่อมั่นว่าได้คำนวณผลกระทบ และเตรียมมาตรการช่วยเหลือไว้แล้ว และจะทำให้ไทยยังคงแข่งขันในตลาดโลกต่อไปได้ ในตอนต่อไปของ Deeper Look เจาะลึกรอบโลก เราจะไปพูดคุยกับผู้ประกอบการ และนักวิเคราะห์ภาคเกษตรกรรม ว่าสินค้านับหมื่นรายการที่ต้องเปิดตลาดให้สหรัฐอเมริกานั้น จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจและเกษตรกรไทยในชีวิตจริงอย่างไร มันคือโอกาสใหม่ หรือวิกฤตที่น่ากังวลกันแน่ สำหรับแหล่งข้อมูลหลักของตอนนี้ ทางทีมงาน Deeper Look เจาะลึกรอบโลก ได้แนบลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในคำอธิบายของคลิปนี้แล้วนะครับ เข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับผม